สวยงามพร้อมแดดร้อน ป๊าป๊าคุณปู่หันหน้ามานะคะได้เลย พูดหน่อยๆท่อกันพอ เฮ้ยเดินเลยครับ เซียมเจีย ของโปรด <laughs> เสียงเดืองคือของโปรด เข้ามาข้างในเขาก็จะมีให้ทำบุญ
หยอด
วันเสาร์ค่ะป๊าป๊าค่ะ วันพฤหัส สาธุ99โอ้ เป็นจั่งใดน้อดวงดีกันบ่น้อ
ห่วย
เออ ดวงดีกันแน่อยู่บ่
ดีจังได๋ของ ผู้ละอันผู้ละอันนี่
เอา คนละเลขบ่ เอา เอาตัวจริงมาจากไหนเนี่ย เอาแม่ปุ๋ยถ่ายรูปเหรอเอาแม่ปุ๋ยไปถ่ายรูปกับลูกๆเร็ว สวัสดีค่ะคุณยาย เออเอามาหันหน้ามา เอาใครเป็นลูกชายแม่ปุ๋ยน่ะเอาโอ้ขึ้นหลายคนแต่บ้านนี้ เอายิ้มรอ ยิ้มรอยิ้มรอโอ้โหหล่อมากเลยโอเคเลย เอาคุณหน่อยกับทายบอกเอานั่งนั่งนี่มานั่งกลางนี่แม่บ่มีคน นั่งนี่มานั่งนี่ มาแม่ลุงลุงนั่งกลางนี่ นั่งเลย เอาผู้ <laughs> เอาลุงมานั่งมานั่งกับเฮียลุงเร็ว เออเฮียก็ไหว้พระอยู่บ่เนี่ย เอาพี่ปั้นจันนั่งลงเอาเฮียนั่งลงถ่ายรูปกับลุงหน่อยครับ เออโอ้ยมาเที่ยวน้ำกันได้ไหมล่ะมาหันหน้ามา เฮียเจมส์หนึ่งสองสาม <laughs> โอ้ยคืออยู่เลย โอเค ถ่ายวิดีโอ